ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ฮ้อยพรมาใส่เบ็ดนะครับ11หลัง ทดสอบดู เห็นติดอยู่นะครับ ดิ้นอยู่ เที่ยวกอเขา เดี๋ยว สอนก่อน ปลาอะไร ปลาดุกนะครับปลาดุก ปลาดุก ไซส์กำลังงามเลยนะครับ ครับก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยต่อนะครับโอ้ นี่ดึงเลย เอาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยว นอนปลาดุกครับปลาดุก ปลาดุกครับปลาดุก ตัวแต้มที่สองตัวนี้ก็น่าจะหลุด ดูสาย ครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วค่อยต่ออีก ครับขอบคุณครับ อันนี้ ตัวที่สามนะครับ ตัวที่สามครับไซส์ใหญ่อยู่นะครับ ตัวที่สามนะครับแต้มสาม ใส่แค่11หลังนะครับ ฝนก็กำลังจะริน ใสงามๆนะครับ ครับก็ ขออนุญาตปลดก่อนนะครับ ใกล้ต่อนะครับ ครับ ผลงานนะครับผลงาน ใส่เบ็ด วันนี้11หลังนะครับได้3แต้ม ได้3แต้มนะครับ ง่ายๆนะครับ ชีวิตคนมักง่าย ฮ้อยพร ไม่ได้ใส่เยอะนะครับ ใส่เยอะก็ได้ลุ้นเยอะนะครับ นี่ สะสมไปกับตัวเก่าๆมันตายไป2นะครับ ปลาดุก เข็ง แล้วก็ ตกประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับ Good morning นะครับ สวัสดีตอนเช้า วันพฤหัสที่18กรกฎาคม 2567 วันนี้มา ยามเบ็ดดูนะครับ โอ้ดึงไป นี้ หลุด ยามก่อนนะครับ แล้วก็จะกู้ทีหลัง ดูว่า รอบเช้าจะหมานไหม ฝนตกนะครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้ตกแรงนาน ไม่รู้ว่าจะ กินเบ็ดให้ไหม ได้กี่ตัวเมื่อคืนได้3ไม่มีออกอาการ ได้มาเพิ่มอีก2หลัง นิ่งนะครับ <coughs> ยามเสร็จก็ฝนตกลงมานะครับเมื่อคืนนี้ ช่วง3 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่าๆ 3 ทุ่ม รอบเช้า นี้ คิดว่าน่าจะไม่ได้นะ ไม่แน่เราต้องมีความหวัง กระดุกกระดิกไหมนิ่งครับ นิ่งนิ่งนิ่ง โอ้น้ำเต็มเลย เมื่อคืนยังไม่มีน้ำนะเช้านี้ นิ่งนิ่งนิ่งโอ้โอ้ โอ้ เบ็ด ไปแนวนี้เลยหลุดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ ลักษณะ โอ้ หลุดซะแล้ว โอ้ พยายามแต่ดึกนี่ไม่แน่นะ โอ้ออกอาการ หลุดหลุดหลุด น้ำเยอะน้ำเยอะ นี่ โน่นออกอาการอีกแล้วตัวนี้ลุ้นครับลุ้นตัวนี้ นี่มากู้เบ็ดนะครับ กู้เบ็ดก็มาเจอ น่าจะเป็นเห็ดมันปูนะครับนี่ เห็ดมันปูขึ้นเต็มเลย สงสัยจะได้เก็บไปผัดซะแล้วล่ะ อาหารดีนะครับนี่ เต็มเลย เยอะเลยแถวนี้ นี่ ขออนุญาต เก็บเห็ดก่อนก็แล้วกัน จะเป็นเห็ดมันปู <coughs> ผัดก็น่าจะดีนะ ไปใส่เบ็ดนะครับได้เห็ดหมานอยู่พอได้ ผัดอยู่ แต่ว่าเห็ดมันปูก็ไม่ใช่ น่าจะใหญ่กว่า น่าจะกินได้นะครับ เห็ดนี้น่าจะกินได้อยู่ ต้องสอบถามท่านผู้รู้อยู่ ผัดใส่ใบกะเพราเนาะ โหระพาอย่างเงี้ย ก็เป็นอาหารได้นะครับ เห็ดที่โคกหนองนานะครับใต้ต้นจิกหรือต้น พยอมอะไรนี่แหละ แต่ไม่ใช่ยางนา ถ้าเปลี่ยนมาเป็น เห็ดละโงกนะครับที่ออก ที่ปลูกนี่ก็คงจะแฮปปี้มาก ออกเยอะก็คงจะ สร้างรายได้ให้ ได้ระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ ครับก็ ประมาณนี้ครับ เช้านี้ไม่ได้ปลานะครับ หลุด เบ็ดเสียรูปเลย น่าจะตัวใหญ่ ขออาการไปสองหลัง สองคัน ครับก็ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ